ด้วยนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับนะฮะสวัสดีครับน้องเนยนะฮะแหมหน้าตาสะสวยเลยทีเดียวนะครับนะ ใจแทบละลายคนทางบ้านนะฮะ <laughs> ได้ใช่ไหมนะใส่ครบเดือนแล้วเหรอเนย
ครบแล้วค่ะ
ครบแล้วนะฮะแต่เหมือนฝั่งนี้มันจะมีอักเสบด้วยเพราะอะไร มือโดนมือปัดอยู่เรื่อยใช่ไหมฮะนะเวลาทำผมเนี่ยนะฮะก็โดนแต่ฝั่งนี้เหมือนจะสวย แต่ไม่แน่นะฮะ ถอดออกมาแล้วนะฮะอาจจะเป็นรอยยิ้มสวยฝั่งนี้ก็ได้มันยังไม่รู้นะฮะตอนนี้นะฮะเดี๋ยวลองถอดดูใส่มากี่เดือนละ
เดือน เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งเนาะนะฮะครับนะฮะเพราะว่าพี่จำไม่ได้คนเยอะแล้วแต่ละคนให้ดูแลกันเองแล้วก็เดือนหนึ่งก็มาหากันนะฮะวันนี้ถอดให้ฟรีนะฮะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับนะฮะพร้อมแล้วนะครับ พร้อมแล้วครับครีมครับนะฮะมานะครับนะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวขอถอดฝั่งนี้ก่อนเลยนะฮะเดี๋ยวจะมีการที่จริงแล้วตัวเนี้ยเนยน่าจะมาย้ำ หุบปากฮะ ตัวนี้มันยาวเกินกว่าเหตุ นะคือเจาะไปแล้วเนี่ยพี่อาจจะมีเคยบอกแล้วว่าถ้ามันยาวเกินให้มาเปลี่ยน ใช่ไหมแต่เราไม่เปลี่ยนเองนะฮะหรือว่าอยากจะเปลี่ยนไหมวันนี้ นะฮะแล้วแต่เรานะฮะเดี๋ยวให้ดูนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนยังทันนะฮะยังทันใส่อีกสักเดือนหนึ่งหรือว่า10 กว่าวันอย่างเงี้ยยังจะดีกว่านะตอนนี้มันยาวจัดนะครับนะฮะ เพราะว่าเวลาพูดอ่ะมันยังโดนอยู่โดนฟันอยู่นะฮะที่ดูแล้วเมื่อกี้นะครับแต่ว่าปัญหาอย่างอื่นมันไม่พี่ไม่กลัวหรอกครับนะฮะจะเป็น ปัญหาเนื้อปูดหรืออักเสบมามันก็นะฮะดูแลกันได้นะครับ ครับนะฮะโอเค อันนี้ก็เหมือนแบบเป็นสิวอะนะสิวอักเสบก็เหมือนสิวธรรมดานี่แหละครับไม่ต้องกลัวครับนะ เป็นเรื่องปกตินะฮะครับ โอเค ฝั่งนี้ไม่มีอะไรเดี๋ยวต้อง สังหารมันซะนะฮะเอามันออกไปนะครับ ไอ้ลักยิ้มมันเป็นแต่ว่าต้องตัดเนื้อตรงนี้ออกก่อนนะครับนะฮะฝั่งนี้ถอด หุบปาก แสดงเราว่าเราไม่ได้สังเกตตัวเองว่าหนึ่งมันโบกเกินไปนะฮะฝั่งนี้นะ ที่ใส่ให้เรารู้สึกจะ
เออไม่เท่ากัน
ใช่
ตอนแรกข้างนี้แน่นแล้วข้างนี้
ทำไมมันหลวมไปล่ะอันนี้อยู่ๆมันหลวมเฉยเลยเนาะนะครับนะฮะ อาบัตนะ ฝั่งนี้พี่ใส่14ฝั่งนี้ใส่16ทำไมฝั่งนี้มันดูหลวมวะ นะฮะ ดูเพราะว่าแก้มมันคืนตัวแล้วไงนะฮะอ้าวนะฮะจับกระจกนะฮะแล้วยิ้มดูครับนะฮะครับนะฮะยิ้มดูครับนะฮะ โอเคนะฮะลึกเลยนะฮะอันนี้เป็นลึกเลยนะเวลายิ้มมันจะเห็นชัดเจนแต่ถ้าเราไม่ยิ้มอ่ะมันจะไม่เห็นนะฮะท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็มองด้วยครับนะฮะตอนนี้น้องเนยไม่ได้ยิ้มนะจับกระจกสิ นะฮะน้องเนยไม่ได้ยิ้มครับนะฮะแต่เราไม่ยิ้มนะฮะไม่ยิ้มมันจะเหมือนแก้มปกตินะฮะแต่พอยิ้มแล้วมันจะเข้าไปครับนะยิ้มครับนะฮะโอเคนะฮะ เดี๋ยวตรงนี้พี่ตั้งงานให้นะฮะพี่รักษาให้เราวันนี้นะครับนะฮะนะไม่มีอะไรพี่ไม่ห่วงแล้วนะฮะถ้าเผื่อว่าอยากย้ำก็มาย้ำได้นะครับวันข้างหน้านะฮะแต่สวยแต่เราเป็นรักยิ้มสวยนะฮะเห็นแล้วพอใจไหมฮะยิ้มแล้วสวยนะพอใจนะฮะครับโอเควันนี้เจ็บไหมเนี่ย ไม่เจ็บนะฮะโอเคครับต่อเนื่องเลยฮะครับนะฮะดอกเลย